ถ้าไม่มีเงินช่วยเหลือกัน แล้วแค่นั่งสมาธิจะช่วยได้หรือ ถ้าคนที่ไม่ได้ทำงานหารายได้หลักไม่มีเงิน แต่อยากจะช่วยให้ครอบครัวพ้นวิกฤตโดยการนั่งสมาธิ แล้วส่งผลบุญให้ครอบครัว มันจะได้จริงๆหรือ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ Khun Me Ong ก็จะขอเล่าประสบการณ์ของคนที่ไม่ไม่ได้ไปทำงาน ไม่ได้มีรายได้เป็นกอบเป็นกำ แต่ว่าเขาก็อยากจะช่วยให้ครอบครัวของตัวเองเนี่ยผ่านวิกฤต แก้ไขปัญหาอาชีพ โดยการไปปฏิบัติธรรม หรือที่เรียกว่าสมถวิปัสสนากรรมฐานเป็นครั้งแรกในชีวิต แล้วก็ยาวนานถึงเจ็ดคืนแปดวัน เหตุการณ์ที่จะเล่าก็จะเป็นประสบการณ์ของ Khun Me Ong เอง คลิปนี้ก็อาจจะมีทั้งบุญและบาป แล้วก็มีอกุศล แล้วก็กุศลของตัวเองล้วนๆนะคะ ถ้ามีสิ่งที่ไม่ดีไม่น่าฟังก็ขออภัยด้วยค่ะ Khun Me Ong ก็ไม่อยากให้มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้น อันนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงของตัวเอง เชื่อว่าบางคนก็คงมีทั้งด้านดีและด้านร้ายในตัวเองนะคะ คล้ายๆ Khun Me Ong เวลาจะทำความดีนี่ก็จะมีมาร จะเรียกว่ามารน้อยเลยก็ได้ เพราะว่ามาบ่อยจนเป็นดั่งเพื่อนสนิทกันไปแล้ว ทุกวันนี้ก็ยังมา เวลามาเวลาที่เราจะทำบุญเนี่ย ไอ้มารน้อยนี่ก็จะมายื่นหน้ามาขัดจังหวะเสมอ แล้วก็ให้เหตุผลสารพัดเวลาที่เราจะทำดี เวลาที่เราจะทำบุญ เช่น เวลาที่ Khun Me Ong ตั้งใจจะใส่บาตร มารน้อยนี่ก็จะมาบอกนะ ว่าเงินไม่พอหรอก เอาไปซื้อกินเองดีกว่า ซื้อของใส่บาตรพระแล้วพระก็อาจจะไม่ชอบฉัน หรือเอาไปทิ้งก็ได้ แต่เวลาที่เราจะทำไม่ดีหรือทำชั่ว ก็ยังมีเทวดามาคอยดึงๆไว้เหมือนกัน แล้วบอกว่าอย่าทำนะ เดี๋ยวตกนรก ก็ถือว่าดีนะคะ หนึ่งคนก็มีสององค์ มีมารกับเทวดา ถ้ามีมารอย่างเดียวก็ไม่กล้าพูดเลยค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไร บางคนอาจจะถามในใจว่า ถ้ามีแต่เทวดาล่ะ Khun Me Ong คิดเองนะคะว่า ถ้ามีแต่เทวดาก็ตอนนี้ก็คงจะบรรลุธรรมไปแล้ว เป็นผู้ที่หมดกิเลส แล้วก็ก็แล้วก็ไม่ต้องทำบาป เป็นผู้หมดกิเลสไม่ต้องทำบาป สำหรับเพื่อนๆบางท่านที่เคยไปปฏิบัติธรรมบ่อยๆ ก็คงจะรู้คำตอบกับคำถามที่ว่าการไปถือศีลเข้าสมถะวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยจะสามารถส่งบุญให้คนที่เรารักมีความสุขมีความเจริญ ทางด้านการงานการเรียน หายจากเจ็บป่วยได้จริงๆเหรอ ยิ่งพ่อแม่ของเราเนี่ยจะได้บุญจากเราจริงๆเหรอ ร่างกายของเรานี้ก็มาจากพ่อครึ่งหนึ่ง มาจากแม่ครึ่งหนึ่ง เป็นเซลล์แรกของร่างกายที่เกิดขึ้น พอเราได้รับประทานอาหารได้น้ำตั้งแต่อยู่ในท้องของแม่เรา จนกระทั่งออกมาข้างนอกมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ถ้าไม่ได้เริ่มจากเซลล์แรกเราก็คงไม่เติบโตมาจนถึงทุกวันนี้เมื่อเราร่างกายของเราไปทำความดีไปปฏิบัติธรรมพ่อแม่ก็ต้องได้รับอย่างแน่นอนถึงเราไม่ส่งให้ Khun Me Ongคิดว่าท่านก็ต้องได้อย่างแน่นอน แรงบันดาลใจที่สนใจเลือกที่จะไปปฏิบัติธรรม ก็เพราะว่าเคยได้ฟังเทศของหลวงพ่อจรัญ วัดอัมพวันสิงห์บุรีท่านเทศว่าบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการภาวนาคือการเจริญวิปัสสนากรรมฐานจะสามารถส่งบุญไปให้พ่อแม่ที่ตายแล้ว หรือว่าจะอธิษฐานให้ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ได้ให้พ่อแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ให้ลูกของเรา ให้สามีภรรยาของเราคนมีเงิน หรือไม่มีเงินก็สามารถเข้ากรรมฐานได้ที่วัดอัมพวันของหลวงพ่อนี่ก็อนุญาตให้ญาติโยมเนี่ยไปเข้ากรรมฐานโดยที่ว่าไม่ได้คิดเงินเลยอันนี้ Khun Me Ong ก็รู้สึกว่าเชื่อหลวงพ่อนะคะแล้วก็เคยฟัง หลวงพ่อเทศมาตั้งนานแล้วและอีกอย่างมันก็ตรงตามจุดประสงค์ของเราที่จะทำแล้วก็ส่งบุญให้กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ให้เขาเนี่ยพ้นจากปัญหาการงานแล้วก็อาชีพ แล้วก็ส่งบุญให้เขาเนี่ยเจริญยิ่งยิ่งขึ้นคือเราไม่ไม่สามารถช่วยทางด้านอื่นได้เราก็มีงานทำมันมากที่สุดได้แค่นี้ เราต้องการที่จะทำให้มันดีขึ้นมาเพราะว่าบางที เราทำทางทางโลกเราทำงานทำทุกสิ่งทุกอย่าง ทำแล้วมันก็ยังไม่ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้เราก็เลยอยากจะได้สิ่งที่เป็นพลังงานที่ เป็นพลังบุญ มาช่วยอีกด้านหนึ่ง ก็เลยตัดสินใจจะไป Khun Me Ong ก็เชื่อหลวงพ่อจรัญร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะถึงแม้ว่าจะไม่เคยจริงๆแล้ววิปัสสนากรรมฐานเนี่ย Khun Meองค์ไม่รู้จักเลย เคยไปวัดก็คือไปฟังเทศน์ไปทำบุญไปใส่บาตรทำสังฆทาน แล้วก็เวลาไปวัดเนี่ย พระท่านก็สอนให้นั่งสมาธิแต่ว่าไอ้ที่ว่าจะไปทำบุญที่ไปไปพักค้างคืนที่วัดเนี่ยไม่เคยทำเลยค่ะแล้วก็ไม่เคยรู้ด้วยว่าวิปัสสนาเป็นอย่างไรแต่ในเมื่อคนเราเนี่ยถ้าเราเชื่อแล้วก็ศรัทธาในหลวงพ่อแล้วเนี่ย ท่านบอกให้เราทำว่าอันนี้เป็นบุญสูงสุด Khun Me Ong ก็คิดว่าเราก็ต้องลองทำดูได้มาเข้าปฏิบัติธรรมครั้งแรกก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปีนี้ก็เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ผ่านมาสิบกว่าปีละ ปีนั้นก็ทางบ้านก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับ งานธุรกิจ Khun Meองค์ก็เลยคิดว่าหนทางนี้แหละพลังบุญจะส่งได้หรือไม่ได้เราก็ต้องลองดูก่อนนะคะเราถึงจะรู้แต่ Khun Meองค์ก็เป็นคนที่กลัวผีมากเป็นความกลัวที่อยู่ข้างใน แล้วก็กังวลอย่างมากเลยเพราะว่าในการไปปฏิบัติธรรมนี้เราจะต้องนอนค้างที่วัดวัดกับผีก็คู่กันอยู่แล้วเพราะว่าเผาผีก็เผาที่วัด Khun Meองค์ก็มั่นใจอย่างนั้นน่ะ จึงคิดว่าหลักสูตรเขามีเนี่ยหลักสูตรของเขาเนี่ยเจ็ดคืนแปดวัน แต่ว่าเราก็ย่อให้เหลือแค่หนึ่งคืนสองวันก็พอ แล้วเราก็จะขอเขากลับบ้านก่อน เพราะว่า เราก็ไม่ได้ทำผิดอะไร อันนี้คือข้อตกลงที่คุยกับผบ.ที่บ้านก็คือคุณสามีนั่นแหละค่ะ ตอนนั้นก็คิดว่าเราก็ทำตามศรัทธา ไม่ต้องไปบังคับมาก ทรมานตัวเองมากเกินไป เพราะว่าเราไม่เคยทำเราก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไร แต่เราเอาอย่างนี้แหละ คือไปหนึ่งคืนสองวันก่อนก็แล้วกัน ส่วนเรื่องกลัวผีนั้นคิดว่า ไปกับเพื่อนก็คงจะ พอช่วยเหลือกันได้ อาจจะได้ปรึกษาคุยกันหรือว่าพักอยู่ใกล้ๆกัน ในคลิปต่อไปก็จะมาเล่าต่อนะคะว่า จะได้เจอผีหรือว่าเทวดาอย่างที่คิดไว้หรือไม่ จบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังค่ะ ฝากท่านกดติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าทำคลิปแล้วไม่มีคนฟังมันก็จะรู้สึกเหงาๆ ส่วนท่านที่มีประสบการณ์ปฏิบัติธรรมอย่างไรก็มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ ขอบคุณมากค่ะ